รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here come the Twilight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Twilight Show รายการโชว์สบายๆสไตล์เย็นๆในวันนี้วันหยุดพักผ่อนของท่านวันเสาร์เราจะเริ่มต้นรายการและจบรายการวันนี้แบบเต็มเปี่ยม
ครับ
ไม่มีตรงไหนเลยที่อ่อนแม้แต่นิดเดียวครับ
ครับผม
เราจะเริ่มต้นจากช่วง Show Off
ใช่แหละครับ show off น้ำ <laughs> ใครที่รักแมวนะครับ และชอบแมวมาก ๆ วันนี้ถูกใจแน่นอน เพราะว่าแมวที่มาในวันนี้เรียกว่าเป็นแมวที่ top top ระดับที่เรียกว่ามีแฟนเพจเยอะ
เอาว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับ
ๆอ่า
ทั้งหมดที่อยู่บนเวทีในวันนี้เลยนะฮะ
ครับ
ดังที่สุดครับ
ครับแล้วแต่ละตัวจะ
อืม
อ๋อ
มี character ที่น่ารัก มองปั๊บน่ารักปุ๊บ พอคุยกับแมวปั๊บแมวแมวยิ่งน่ารักมากขึ้นนะฮะ
อ่า
และที่สำคัญที่สุด
คุยกับเจ้าของก็น่ารักครับผม
ที่สำคัญที่สุดผม รู้เลยว่าคนรักแมวนี่เขารักมากขนาดไหน
รักจริงๆอะ
ครับ
ต้องดูเจ้าของเขาเวลาเขาคุยแต่เรื่องของแมวเขาโอ้โหสุดยอดจริงๆมันเป็นอะไรที่
ใช่ ครับ
หายากสุดๆแต่เขาทำได้
แล้วแล้ว และที่สำคัญนะฮะมามาดูนะฮะว่าแมวแต่ละคนที่ได้มาบางทีมีที่มาที่สุดแสนจะช้ำใจ
ใช่
ใช่ใช่
เออ
คือผมผมยังไม่อยากเล่าเลยอันนี้เป็นแมวของ
แต่ว่า
soulmate แต่ว่ามันมันเลิกไปแล้ว
อานาอานาอานาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันแล้วกัน
อ่า
น่ารัก
นะและที่แน่ๆในช่วงทอล์กโชว์ของผมนะวันนี้จะได้พบกับอเล็กซ์ธีรเดช
ครับ ครับ
เวลาจะพูดถึงอเล็กซ์ธีรเดชขึ้นมาต้องพูดถึงพี่ชายเขาเ
ครับนะฮะ
เฮ้ยเขามีพี่ชาย
พราะเป็น
มีพี่
ด้วยเหรอฮะ
เป็นฝาแฝดเลย
อ๋อหุ่นหุ่น
โอ้
เกิดเกิดห่างกันไม่กี่นาที
หุ่น อ๋อ
เป็นเด็กเป็นเด็กปั้นของหนูเอง
เป็นเด็กปั้น
อ๋อฮะ
บอกได้เลยว่าอเล็กธีรเดชนะครับผมหนูบอกได้เลยว่า ดังเพราะอะไร
เพราะ
อืม
เพราะอะไรครับ
อะไรอ่ะ
อเล็กว่ายน้ำมาจากที่บ้านเขา
อ่า
ฟังดีๆครับ
มาโผล่โป๊ะท่าพระจันทร์
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
มาเกาะท่ามาเกาะมาเกาะโป๊ะท่าพระจันทร์หนูก็เอ้ยใครตัวอะไรเนี่ยหนูก็เลยช้อนขึ้นมา
อ่า อ๋อ
ปัดปัดฝุ่นไปปัดฝุ่นมาก็เลยเป็นได้อเล็กธีรเดช
คุณช้อนขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ครับหนูใช้สวิงช้อนขึ้นมาใช่ครับ
จากโป๊ะท่าพระจันทร์
คุณโก้ครับช่วยช้อนผมขึ้นมาบ้างนะ
ฮะ ครับ <laughs>
ปัดผมหน่อยได้ไหม
วันนี้เราจะได้พบเรื่องราวชีวิตประวัติของเขาอย่างเต็มที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนผมอยากจะบอกท่านผู้ชมตรงๆเลย
บอกว่าไม่บอกบอกบอกไม่ต้องเดินบอกเลยบอกเลยบอกเลยบอกบอก
พูดบอกก็บอกไม่ต้องเดิน
เอาเดี๋ยวไปดูในทอล์กโชว์แล้ว
เอาเรา
อ่า
กันนะฮะสำหรับอเล็กซ์ธีรเดช
ไม่บอก <laughs> ครับ
ส่วนช่วงสุดท้าย
ครับผม
ฮะ
และสำหรับช่วงทไวไลท์ไทยลูกทุ่งนะครับผมอีกไม่กี่วันนี้จะเป็นวันลอยกระทง
ถูกต้อง
ครับ
นักร้องคนนี้จะไม่มาไม่ได้ครับ
ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าเขาดังจากการตกแพแล้วก็มาลอยกระทง
นี่เรื่องจริงนะท่านผู้ชม
นะฮะเจ้าของผลงานเพลงไม่ธรรมดา
อืม
นะครับกับ เพลงที่ทุกคนต้องรู้จักในวันลอยกระทง
ฮะ
คือกระทงหลงทางและเขาคือชัยยามิตรดำครับ
มิตรชัย
มิตรชัย
มิตรชัยครับผม
วันนี้ชัยยามิตรชัยมารายการของเรานะฮะในเทศกาลซึ่งใกล้จะถึงแล้วคือลอยกระทงจะมา
โอ้
เป็นลางสังหรณ์
ร้องเพลง ผิดเนื้อผิดเนื้อผิดเนื้อผิด
ผิดพี่
เขาจะต้องมา
เมื่อตอนวันละ
ลองลองได้ไง
ร้องผิดเนื้อผิดเนื้อ
ลองเงียบเงียบเงียบฟังปรมาจารย์เป็นเด็กเป็นเล็ก
เนื้อที่เขาเขียนจริงๆเวลาจะร้องเพลงลูกทุ่งอย่าร้องผิด
อ่ะ
ครับ
ครับอ่ะเชิญฮะ
เป็นลางสังบรู
โอ้ย
ใช่อันนั้นมันหมา
อ้าว
โอ
หอน
อ้าวก็เห็น้เขาร้องกันอย่างนี้อ่ะนะเดี๋ยวได้พบกับพวกเขาอย่างเต็มๆเลยนะอย่าพลาดเด็ดขาดรายการที่ตั้งใจทำให้ท่านได้ชมกันเพราะนี่คือรายการ Twilight Show สวัสดีครับผู้ชมทาง YouTube ครับฝากติดตามผมด้วยนะครับไตรภพ ลิมปพัทธ์จากรายการ Twilight Show นะครับ BornTvOfficial ครับฝาก Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ